มีบุญมาช่วยคุณไล่ยุงคุณป้าคุณลุงละกลัวยุงหรือเปล่า ยุงก้นป่องกัดเจ็บเนื้อมาแล้วมาแล้วขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ศรเทพศรทองกองทำโรจน์โชติช่วงชัชวาลครับมาก็คงจะมาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่ามีบุญนะครับเป็นสเปรย์ฉีดป้องกันการยุงกัดป้องกันการยุงกัดและป้องกัน ยุงกัด ยุงเนี่ยมันร้ายยิ่งกว่าเสือ ยุงเนี่ยมันร้ายยิ่งกว่าเสือนะเสือนานๆที่จะได้เจอมันแต่ยุงเนี่ยเจอมันทุกวันแหละยิ่งเข้าพรรษาหน้าฝนเนี่ยโอ้โห มากันโอ้โหให้ว่อนไปหมดนะครับทั้งในบ้านและนอกบ้านและยุงลายเนี่ยเป็นตัวนำเชื้อโรคกัดเข้าไปแล้วทำให้กลายเป็น โรคไข้เลือดออกนะ ดีไม่ดีติดเชื้อตาย นะยุงลาย ยุงก้นป่องนี่ก็ตัวร้ายนักไอ้ยุงปากเข็มยุงปากขอเนี่ย และปากเบามากมันเจาะเข้าไปเราไม่รู้สึกละพอมันกินเลือดเราอิ่ม นะมันก็ทิ้งตัวเลยแต่นี่เราก็เริ่มคันแล้วคันเจ็บใน คันเจ็บเข้าไปในเนื้อเลยเจ็บในเขาเรียกเจ็บในอะนะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยป้องกันครับเขาเรียกว่าสเปรย์ มีบุญสเปรย์มีบุญมีบุญสเปรย์ฉีดป้องกันยุงกัดครับใช้ฉีดพ่นฟอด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 และกลิ่นหอมครับเข้าปากเข้าจมูกก็ได้นะเนี่ย กลิ่นหอมครับ ไม่ต้องกลัวยุงกัดเลยครับไปนั่งตรงไหนก็ได้ ฉีดไปฉีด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 ไปเลยจะไปทานอาหารที่ไหนก็ได้ เอาติดไปด้วยใส่กระเป๋าไปด้วยขวดขนาดนี้นะครับราคาก็ไม่แพง นะถ้าสนใจอยากจะได้ มีบุญสเปรย์ฉีดป้องกันยุงกัด โทรไปเลยครับ 02 195 2999 02 195 2999 ผมกลับมา จากบริษัท บ้านของคุณหมอมุ้ยสลิลพรกองทัพเรือเอกลักษณ์เขาให้มาก็เลยมานั่งหำดูว่า มีบุญ มีบุญมาช่วยคุณไล่ยุงคุณป้าคุณลุงละกลัวยุงหรือเปล่า ยุงก้นป่องกัดเจ็บเนื้อใน พวกยุงลายพิษร้ายไม่เบา มันกัดใครแล้วเป็นไข้เลือดออกมันกัดใครแล้วเป็นไข้เลือดออก ยุงร้ายขอบอกกว่าเสือลายเท่ายุงมันร้ายขอบอกกว่าเสือลายเท่ามีบุญสเปรย์ไล่ยุงทั้งบ้านนอกและในกรุงรับรองยุงไม่เข้านะครับจำไว้ด้วยนะครับฝากไว้นะครับสเปรย์มีบุญสเปรย์มีบุญมาช่วยคุณไล่ยุงเรียบร้อยแล้วนะครับและพบกันนะครับด้วยความขอบพระคุณจากศรเทพศรทองกองทุรสโชติช่วงชัชวาลขอให้ญาติยาทุกท่านและเพื่อนร่วมอาชีพศิลปินนักร้องบาร์คาเฟ่ห้องอาหารจงมีแต่ความสุขความสบายกายและใจขอให้ได้เงินกันเยอะๆนะยุงร้ายขอบอกกว่าเสือลายเท่ายุงมันร้ายขอบอกกว่าเสือลายเท่า